สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pink Light Channel นะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่อน intro นะครับ เพลงวอนหลวงพ่อรวยนะครับของพี่มนต์แคนนะครับซึ่งในท่อน intro นะครับจะเล่นเป็นเสียงคีย์บอร์ดนะครับแต่ว่าผมจะใช้กีตาร์นะครับเล่นเป็นเมโลดี้นะครับเหมือนที่เพื่อนๆได้ยินใน intro ไปนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานก่อนนะครับ อ่าส่วนทางคอร์ดนะครับ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ของ A major นะครับ คอร์ดก็จะมีคอร์ด A นะครับ แล้วก็ E แล้วก็ F sharp minor แล้วก็ E แล้วก็ D แล้วก็ E นะครับทางคอร์ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของเมโลดี้นะครับผมจะเล่นให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะครับ อ่านะครับ คราวนี้เรามาดูกันช้าๆเลยนะครับ โน้ตแรกนะครับผมจะเล่นอยู่ที่สายสองช่องที่ห้านะครับ ดีดลงไปสองครั้ง นะครับ แล้วก็สายหนึ่งช่องที่สอง แล้วก็สองช่องห้า แล้วก็หนึ่งช่องสอง สองช่องห้า หนึ่งช่องสอง สองช่องห้า หนึ่งช่องสอง นะครับ ผมจะเล่นสลับกันนะครับแบบนี้ สี่เที่ยวนะครับก็จะเป็นผมจะนับให้ดูนะครับ ดีดสายสองลงไปก่อนสองครั้ง แล้วก็สายหนึ่งช่องสอง ตรงนี้นับเป็นหนึ่งรอบ สอง สาม สี่นะครับจบที่สายหนึ่งนะครับช่องสอง ก็จะเป็น นะครับ นะครับต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายสองครับช่องที่สอง สายสองช่องสองนะครับ แล้วก็ช่องห้า แล้วก็สายสามช่องที่สี่ แล้วก็สายสองช่องสอง นะครับก็จะเป็น นะครับต่อไปนะครับ สายสามช่องที่สอง แล้วก็สายสี่ช่องที่สี่ แล้วก็สายสามช่องที่สอง แล้วก็สี่ แล้วก็สายสองช่องที่สอง นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นนะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ อ่าเพื่อนๆตามทันนะครับถ้าผมอธิบายหลุดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผมจะเล่นให้ดูช้าๆอีกหนึ่งรอบนะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ก็เล่นเหมือนเหมือนท่อนแรกเลยนะครับสายสองช่องที่ห้าดีดสองครั้งก่อน แล้วก็สายหนึ่งช่องที่สอง แล้วก็สองช่องห้า หนึ่งช่องสอง นะครับเล่นวนกันสี่เที่ยวเหมือนที่ผมบอกนะครับ ช้าๆนะครับรอบที่สอง นะครับจบที่สายหนึ่งช่องสองนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปนะครับสายสองช่องที่สอง ถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปสายสองช่องที่สอง แล้วก็ห้า แล้วก็สายสามช่องที่สี่ แล้วก็สายสองช่องสอง แล้วก็สายสามช่องที่สอง แล้วก็สายสี่ช่องสี่ สายสามช่องสอง สี่ช่องสี่ แล้วก็สายสามช่องสองสไลด์มาสี่ นะครับ เล่นรวมกันนะครับ ในรอบที่สองก็จะได้ นะครับ จบที่สไลด์จากช่องสองมาสี่นะครับ สายสอง เออ สายสามนะครับ อ่า ท่อนต่อไปนะครับ สายสี่นะครับ ช่องที่สองนะครับ สไลด์มาสี่นะครับ แล้วก็สายสามช่องที่สอง แล้วก็สี่ แล้วก็สายสองช่องสอง แล้วก็สายสามช่องที่สี่สไลด์มาหก นะครับ ก็จะเป็นช้าๆนะครับ นะครับ แล้วก็เล่นแบบนี้ครับ อีกหนึ่งรอบ รอบแรก รอบที่สอง นะครับ ก็จะเป็นสองรอบนะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สไลด์สายสี่ช่องสองมาที่ช่องสี่ แล้วก็สายสามช่องสอง แล้วก็ช่องสี่ แล้วก็สายสองช่องสอง แล้วก็จบที่สายสี่ช่องที่สอง นะครับ อ่า แล้วก็ส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆตามไม่ทันหรือว่าท่อนไหนผมอธิบายหลุดนะครับ ก็ขออภัยนะครับ รอกลับดูช้าๆนะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ อ่า ช่อง Pink Light นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆครั้งต่อไปออกมาเรื่อยๆนะครับ อ่า มีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ